ความจริงศิลปะอะค่ะ สอดคล้องกับความเป็นโหราศาสตร์อยู่แล้ว เพราะว่าการที่เราจะต้องพูดถึงสิ่งที่เป็นนามธรรมมากๆ เราจึงต้องใช้งานศิลปะเข้ามาเป็นส่วนประกอบ เพื่อให้ทุกๆคนเห็นภาพเป็นภาพเดียวกัน
โหราศาสตร์นะครับแล้วก็เรื่องของงานศิลปะจริงๆเนี่ยสองศาสตร์นี้นะครับเรียกว่าเป็นศาสตร์ที่อยู่ร่วมกันมานานนะครับ
เรามักจะเห็น Chinese New Year ทุกๆปีจะมีความเป็น traditional มากๆ ปีนี้พี่หมอช้างเข้ามาด้วย
ดีใจมากๆนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับเพราะว่านอกจากจะได้ร่วมงานกับทาง Central Pattana แล้วเนี่ยนะครับก็ยังได้ร่วมงานกับทาง artist ชื่อดังเลยนะครับก็คือคุณยูนนั่นเอง เสือเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความเป็นมงคลเลยเสือเนี่ยจะมีอยู่5แบบด้วยกันนะเขาเรียกว่าพลังของ5เสือนะครับ
ยุนก็เลยเอาโจทย์เสือ 5 ตัวเนี้ยค่ะ เอามาทำให้เป็นเสือ Tiger Ranger 5 ตัว เสือ 5 ตัวของยูนนะคะ จะพูดถึงเรื่องพลัง ความรัก ความเจริญก้าวหน้า สุขภาพ ความมั่งคั่ง และยูนก็จะดึงความสนุกจากเกมในสมัยก่อน สมัยก่อนเกมทุกเกมจะเป็นพิกเซล ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเป็นที่แรกที่ยูนจะนำตัว pixel art ของยูนครั้งนี้ค่ะ มาให้ทุกคนเห็นกัน
ห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับมารับพลังของเสือทั้ง5นะครับเรียกว่าเสริมความเฮงความปังในปีขานี้ทุกๆคนเลยนะครับเป็นผลงานนะครับที่ผมกับคุณยูนเนี่ยร่วมกันออกแบบนะครับเรียกว่าทั้งเฮงนะครับแล้วก็มีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
ศิลปะกับโหราศาสตร์ในครั้งนี้ที่เราทำเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพของความเป็นมงคล ความเป็นกำลังใจ ที่เราจะใช้ชีวิตในปีนี้นะคะ ในปี 2022 เนี่ยอย่างมีพลังร่วมกัน
ที่งาน 2022 Power of the Great Tiger
ขานรับพลังโชคดีสุข Infinity ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัล
ทุกสาขาทั่วประเทศครับ